วีดีทัศน์ประกอบการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ ของนางสาวดุษฎีแอบฉิมพลี โรงเรียนวังวารีวนราษฎร์วัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต สาม ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวดุษฎีแอบฉิมพลี เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียนปักธงชัยชุณหวัณวิทยาคาร ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต และระดับอุดมศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนวังวารีวนราษฎร์วัฒนา งานที่ได้รับมอบหมาย งานด้านการปฏิบัติการสอน ประจำรายวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย กิจกรรมแนะแนวซ่อมเสริม ลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมชุมนุม รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คาบเรียนต่อสัปดาห์ หน้าที่รับผิดชอบพิเศษ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานทั่วไป งานข้อมูล งานธุรการโรงเรียน ผู้ช่วยงานวัดผลประเมินผล งานทะเบียนนักเรียน งานโปรแกรมการจัดการศึกษา งานบริหารงานงบประมาณและพัสดุ ผู้รับผิดชอบโครงการสุขภาวะดีชีวีมีสุข โครงการวันวิทยาศาสตร์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และครูเวรประจำวันศุกร์ ด้านที่ หนึ่ง การปฏิบัติตน วินัย และการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะกับกาลเทศะ มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ และปฏิบัติตามกฎหมาย คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน มีจิตสาธารณะ และต่อต้านการกระทำของบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจการเปลี่ยนแปลง ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียน ทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี และใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนา การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ และการดำรงชีวิตของตน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา และทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ และประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อาทิเช่น การออกสำรวจชุมชน หรือ ซี บี แอล การเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ อาทิเช่น การใช้สื่อดิจิทัลจาก คิว อาร์ Code มีการอัดคลิปวิดีโอการสอนเพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาด้วยตนเอง ผ่านช่องทาง ยูทูบ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนแบบฝึกหัดทบทวนการคูณและการหานะคะ
จัดทำโครงงานบูรณาการ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ สู่งานอาชีพ เรื่อง มะยงชีส การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้และกระบวนการคิดของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อยู่เสมอ โดยข้าพเจ้าผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ โดยใช้บาร์โมเดล เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนภาษาอังกฤษ สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะการสอนคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ผ่านการอบรมการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินการของสถานศึกษาออนไลน์ โดยข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการจัดทำ ไอ ที เอ ออนไลน์ของโรงเรียน และผ่านการอบรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ความภาคภูมิใจ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลการประกวดคัดลายมือ เนื่องในโครงการยกระดับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษและจีนของเด็กนักเรียนไทย จัดโดยชมรมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปราจีนบุรี โดยเด็กชายสุภกิจทองสุทธิฉัตร ได้รับรางวัลการประกวดคัดลายมือภาษาอังกฤษระดับสูงกว่ามาตรฐาน และได้รับรางวัลการประกวดคัดลายมือภาษาไทยระดับมาตรฐาน ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่น ระดับเหรียญทอง ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก เนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมเป็นคณะวิจัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในประเด็นของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันตอบปัญหาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในการแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน และให้คำแนะนำการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ